ทุกคน วันนี้ป้าจะตุ๋นไข่สูตรโบราณ ป้าใช้ไข่3 ฟองนะ เดี๋ยวป้าจะ ถ้าป้าทำกินเองอะป้าจะไม่ต้องตวงน้ำหนักหรอกนะ แต่นี่จะทำให้ดูป้าจะตวงน้ำหนักเนาะ ไข่3 ฟองแล้วใส่น้ำเท่าไหร่ นี่นะ ไข่3 ฟอง อยู่ตรงเลข เห็นไหม150 กรัม นี่150 กรัมนั่นเนี่ย3 ฟอง อยู่ที่150 กรัม นี่1นี่นะเลข1นี่ที่ครึ่ง150 กรัม แล้วก็ตี เดี๋ยวป้าจะตีในถ้วยในจาน แล้วจะตวงน้ำทีหลัง มันจะถนัดฝ่า ใส่ผงปรุง ครึ่งช้อนชานะ ป้าไม่ได้ใส่เยอะนะ เพราะว่า ไข่ไม่ต้องใส่ผงปรุงเยอะ เพราะไม่ได้มีน้ำมากเนาะ ใส่น้ำตาลไปช้อนชา เพื่อให้รสของไข่ กลมกล่อม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำปลานี่ใช้2 ช้อนนะ2 ช้อนเนี่ย2 ช้อนโต๊ะเราเนี่ย เนี่ยน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ ป้าตวงไว้แล้วนะ ก็ใส่ลงไป ตีให้ไข่แตกจน วุ้นไข่ขาวอะ เป็นเนื้อเดียวกับไข่แดงก่อน ไข่เราจะได้เนียนๆ ก็จะนี่น้ำนะ น้ำจะใส่2 เท่าเนาะ เห็นไหม นี่นะ นี่150 150นะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่อีก หย่อนไปหน่อย เนี่ย ขอเติมน้ำก่อน นี่นะ150เท่ากับ300น้ำ300ไข่150 กรัมน้ำ300 กรัม แล้วก็ เดี๋ยวป้าจะกรอง ไข่ ไข่ก็เป็นฟอง ก็จะกรอง กรองนะค่อยๆกรอง ไข่เราจะได้เนียนๆเอาต่ำๆถ้าสูงไปแล้วก็เป็นฟอง นี่นะกรองแล้วนะ แล้วก็เราก็จะใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไป เนี่ยต้นหอม ต้นหอมแล้วก็หอมแดง หอมแดงนี่ป้าใช้3หัว หัวไม่ได้ใหญ่หัวเล็ก3หัว หัวกลางอะ3หัว แล้วก็ใส่หอมต้นหอมซอยลงไป ของโบราณเขาจะไม่ได้ใส่อะไรมากเราก็จะใส่อยู่แค่ต้นหอมหัวหอม ถ้าสมัยเนี้ย ก็จะใส่พริกซอยพริกขี้หนูซอยอะไรซอยลงไปด้วย จะใส่แบบนี้ พอเด็กกินไงเดี๋ยวเราไม่ใส่พริก นี่แล้วเดี๋ยวไปดูป้านึ่งรอน้ำเดือดก่อนนะ ไปดูป้านึ่ง น้ำเดือดผ้าแล้วป้าเอาไข่นึ่งแล้วนะ ปิดฝา นึ่งไปจนกว่าจะสุก ขอเช็ดฝาก่อนฝาเปียก ป้าจะนึ่งสัก15 นาทีป้าถ้วยป้าหนา ถ้วยหนาแล้วก็15 ถึง 20ไปแหละแล้วแต่ จนกว่าเขาสุกนั่นแหละ ไฟไม่เหมือนกันนะไฟบ้าน เราบ้านไฟไม่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูตอนไข่สุกแล้วนะ ไข่ป้าสุกแล้วจ้ะ15 นาที สุกแล้วป้าดับไฟแล้ว เดี๋ยวป้าขอยกขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวยกออก นี่ไข่ป้าป้ายกลงจากเตาแล้ว นี่จ้ะ จะตักให้ดูด้วยนี่ เห็นความเนียนไหม ความเนียนของไข่ป้าเนี่ยเด้งดึงเด้งดึงเนี่ย จะชิมให้ดูก็ร้อนจัดนะนี่นี่หัวหอมนะที่หยาบๆเนี่ยหัวหอมเนี่ย เห็นไหม ฟันโกเลยชิมไม่ได้เลยจ้ะ แต่เขาบอกว่า เนื้อเด้งมาก เนื้อเด้ง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยในจานเห็นไหมเด้งเนี่ย เด้งจัด เดี๋ยวป้าจะชิมหน่อยก็ได้นะจะได้รู้ว่ารสเป็นแบบไหนเนี่ย ว่าพอดีหรือเปล่าเนี่ย เป่าก่อนเนาะร้อน พอดีเลย รส เค็มแหลมๆแล้วก็มีแบบหวานหัวหอม หวานหอม เพราะเราใส่หัวหอมกับใบหอมลงไปนะ หวานหอมอร่อยอะ อร่อยจริง นี่ถ้าเป็นสูตรโบราณเขาจริงๆอ่ะเขาจะไม่ใส่แล้วเขาจะใส่แค่หอมนี่แหละ เขาจะไม่ใส่พริกใส่อะไรเพราะทำให้ลูกให้หลานกินเนาะ เนี่ย ถ้าคลิปนี้ชอบและถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ป้าด้วยนะ เพราะเขาบอกว่าอร่อยแล้วชิมอีกรอบ อร่อยมาก ป้าขอจบคลิปแค่นี้นะ